ครับผม พ้อกับอีสานบ้านนอกพี่น้องเบิ่ง โอ้ ปลาซิวพี่น้อง เต็มอะยะ มื้อนี้สิหมกสิอ่อม พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เอาเต็มๆ พี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง อีกหน่อยได้หลายปานนี้กว่านี้
ยก ยกสูง ยกสูง เบิ่ง นี่ครับ นี่ นี่ ได้พี่น้อง เต็มอะยะ โอ้ สุดยอดเลย
อีกหน่อย อีกหน่อยสิได้หลายกว่านี้
อยากเล่นน้ำ
ฮ้อนเนาะ
นี่ครับ ไปเลยครับ เบ็ดสองหลังไปเบิดแล้ว บ่ติด
ตรงไหนมันจะมีกุ้งอะโบ
<laughs> หลุด ปลาซิวครับ ปลาซิว คลิปสั้นๆ แต่ได้ความหมาย กลับยังไม่ใช่ใหม่ได้อลูกเด้อ
มันไม่ไหม้ เอาขึ้นได้ยังไง ขึ้นเลยบ่ ขึ้นเลยนะ